อยู่ในคณะตัวเอง สี่ ปีหรือ หก ปีเท่านั้น แต่ว่าที่ดูแล อี อี ซี โดยตรงนะคะ โดยได้รับมอบจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เขาเรียกว่าความพิเศษเป็นคนละอย่างนะคะ ก็
เวลาที่รัฐบาลมีนโยบายมาอย่างเงี้ยเราไม่ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงใน อี อี ซี นะครับ เพื่อที่จะดูแลคนทำงานในระบบโรงงานอะไรพวกนี้
หลายโครงการนะครับ แล้วก็หลายอันก็ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เช่น
พื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ท่านคณบดีค่ะ ท่าน
ผมก็จะขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกรุณาแนะนำตัวนะครับ ให้
งานในสถานประกอบการนะคะ ขณะเดียวกันเรามี
การและวิจัยคณะแพทยศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอริสรา
อาจารย์ข้างในก็จะ control ก็จะแสดงเป็นแม่ มีอาจารย์
นี้เราก็จะทำให้เด็กรู้ว่าอ๋อ
ค่อนข้างจะรุนแรง
ก็เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ครับก็จะมีมอนิเตอร์
ยินดีครับ
แล้วก็เราก็จะใส่ในนี้ต่อกับหุ่นต่อกับอะไรให้เรียบร้อย ข้างในก็จะเป็นกลไกที่ที่หมุนเป็นกลไกการทอด เราก็จะ
ตาม design the first first step คือไม่ได้ไม่ได้มาทาน